สวัสดีค่ะ วันนี้ MONOTECH มีอีกหนึ่งงานจัดส่งที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนค่ะ นี่คือถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาส MONOTECH นะคะ ขนาด หมื่น ลิตร สีเขียวที่ลูกค้าสั่งจำนวน ห้า ใบ เพื่อใช้ในฟาร์มและโครงการขนาดใหญ่ค่ะ ถังของเราผลิตจากไฟเบอร์กลาสเกรด A พร้อมคุณสมบัติที่แตกต่าง กันแดด ยู วี ได้ถึง แปด ชั้น ทนทานต่อแดดประเทศไทยได้อย่างสบาย วัสดุแข็งแรงพิเศษไม่แตกร้าวไม่บิดเบี้ยวแม้ใช้งานในพื้นที่กลางแจ้ง แถมยังช่วยลดปัญหาการเกิดตะไคร่น้ำเก็บน้ำได้อย่างสะอาดกว่าเดิม ไม่เป็นสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะวัสดุไฟเบอร์กลาสไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำ ช่วยทำให้น้ำสะอาดปลอดภัยตลอดการใช้งาน ตัวถังออกแบบมาเพื่อใช้งานง่าย พร้อมบันไดสำหรับ service ซ่อมแซม บำรุงรักษาถังที่ออกแบบมาให้แข็งแรงมั่นคง ในส่วนของขายึดบันไดเราเสริมความแข็งแรงพิเศษ เพื่อให้ทนทานต่อการใช้งานระยะยาว ขาถังยังถูกออกแบบมาให้เพื่อแน่นหนา พร้อมจุดสำหรับยึดพุกเคมี ช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับถัง ยึดรากฐานได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ในส่วนของระบบท่อไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำเข้า ท่อน้ำออก หรือท่อเดน ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนขนาดและตำแหน่งได้ตามความต้องการ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ ด้วยความจุของถังละ หมื่น ลิตร ถัง ห้า ใบนี้สามารถรองรับน้ำได้ถึง ห้าหมื่น ลิตรเลยค่ะ เหมาะสำหรับการใช้งานในฟาร์ม โรงงาน หรือพื้นที่ที่ต้องการสำรองน้ำปริมาณมาก ถังไฟเบอร์กลาส MONOTECH ยังมาพร้อมกับการใช้งานรับประกันนานถึง ห้า ปี เพื่อความมั่นใจในการใช้งานระยะยาวค่ะ หากอยากได้ถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสสีเขียวพิเศษสวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์หรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ